สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะชวนทุกท่านมาสำรวจแนวคิดที่สวยงาม และลึกซึ้งจากประเทศญี่ปุ่น นั่นคือแนวคิดวาบิซาบิครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบ ความใหม่ และความหรูหรา วาบิซาบิกลับสอนให้เรามองหาความงาม ในความเรียบง่าย ความไม่สมบูรณ์แบบ และความไม่จีรังของสรรพสิ่ง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปรัชญานี้ให้มากขึ้นกันครับ คำว่าวาบิซาบินั้น แท้จริงแล้วประกอบด้วยสองคำที่แยกจากกันครับ โดยคำว่าวาบิ หมายถึง ความเรียบง่าย ความเงียบสงบ ความสันโดษ และความสุขจากการได้อยู่กับตัวเองในธรรมชาติ ส่วนคำว่าซาบิ หมายถึง ความงามที่เกิดขึ้นตามกาลเวลา ความเสื่อมสลาย หรือร่องรอยของความเก่าแก่ ที่ทำให้สิ่งนั้นมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อรวมกันแล้ว วาบิซาบิ จึงไม่ใช่แค่ความสวยงามทางสุนทรียะเท่านั้น แต่เป็นปรัชญาในการดำเนินชีวิต ที่สอนให้เรายอมรับ และมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตครับ แนวคิดวาบิซาบิมีหลักการสำคัญที่เราสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายครับ 1. ความไม่สมบูรณ์แบบ โลกนี้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ100%วาบิซาบิ สอนให้เราชื่นชมรอยแตกบนถ้วยเซรามิก รอยกระบนผิวหน้า หรือความไม่เท่ากันของกระเบื้องปูพื้น เพราะสิ่งเหล่านั้นคือเรื่องราวที่ทำให้สิ่งของ หรือตัวเรามีเอกลักษณ์และมีชีวิตชีวา 2. ความไม่จีรัง ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป วาบิซาบิ ย้ำเตือนให้เราเห็นคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบัน ดังความงามของกลีบซากุระที่ผลิบานเพียงชั่วครู่แล้วร่วงหล่นไป การยอมรับความเปลี่ยนแปลงและความไม่จีรังทำให้เราปล่อยวางและมีความสุขกับทุกช่วงเวลาได้มากขึ้นครับ 3. ความเรียบง่าย วาบิซาบิ ยกย่องความเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ สอนให้เราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป และมุ่งความสนใจไปที่แก่นแท้ของสิ่งนั้น การลดทอนสิ่งปรุงแต่ง จะทำให้เรามองเห็นความงามที่แท้จริงได้ง่ายขึ้นครับ แนวคิดวาบิซาบิ สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้หลายอย่างครับ กับข้าวของเครื่องใช้ ลองมองหาความงามในสิ่งของเก่าๆ ที่เราเคยใช้มานาน เช่น เก้าอี้ไม้ที่มีรอยถลอก จานที่มีรอยบิ่น หรือหนังสือที่มีรอยยับ เพราะสิ่งเหล่านี้เต็มไปด้วยความทรงจำและเรื่องราว กับการทำงาน วาบิซาบิ สอนให้เรายอมรับว่าไม่มีโปรเจกต์ไหนที่สมบูรณ์แบบที่สุด และการทำงานก็อาจมีข้อผิดพลาดได้ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ จะช่วยลดความเครียด และทำให้เรามีความสุขกับกระบวนการได้มากขึ้นครับ กับความสัมพันธ์ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ความสัมพันธ์ก็เช่นกัน วาบิซาบิ สอนให้เรายอมรับในข้อบกพร่องของคนที่เราคบหา และมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบของความรักที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ กับตัวเอง ที่สำคัญที่สุดคือการใช้แนวคิดนี้กับตัวเองครับ แทนที่จะมัวแต่ตำหนิตัวเองในข้อผิดพลาด ลองยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเรา ความล้มเหลว หรือรอยแผลเป็นในชีวิต แล้วมองเห็นความงามและคุณค่าที่เกิดจากประสบการณ์เหล่านั้น ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพความสำเร็จ และความสมบูรณ์แบบบนโซเชียลมีเดีย วาบิซาบิ อาจเป็นปรัชญาที่เข้ามาช่วยปลอบโยนจิตใจของเราครับ มันไม่ใช่การบอกให้เราหยุดพัฒนาตัวเอง แต่เป็นการสอนให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ และยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบอย่างสง่างาม การได้มองเห็นความงามในรอยแตกของเวลา ความเรียบง่ายของธรรมชาติ และความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต อาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ